โรงเรียนบ้านกันทรอมน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 115 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน โดยมีนายมนูญเลิศศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ขอนำเสนอการพัฒนาจุดเน้นด้านทักษะชีวิต จัดทำโดยนางฐิมญกรรน พิมพร ความเป็นมาและความสำคัญในการดำเนินงานทักษะชีวิตของโรงเรียนบ้านกันทรอมน้อย จากสภาพความเป็นจริง ซึ่งข้าพเจ้าเป็นครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้พบปัญหาว่า นักเรียนเรียนรู้ได้ช้า ไม่มีสมาธิในการร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ขาดทักษะชีวิตในหลาย ๆ ทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสื่อสาร เช่น การพูดเพื่อขอความช่วยเหลือ การตอบคำถาม หรือการตัดสินใจในการทำกิจกรรมต่าง ๆ จากปัญหาที่กล่าวมา ผู้บริหารและคณะครูจึงได้มีการประชุมชี้แจง วางแนวทางการขับเคลื่อนจุดเน้นด้านทักษะชีวิต พร้อมมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ นิเทศการใช้ทักษะชีวิตของครูผู้สอนในสถานศึกษา จากนั้นครูแต่ละระดับชั้นจะมีการเลือกบูรณาการทักษะชีวิตให้มีความเหมาะสมกับระดับชั้นของตนเอง สำหรับข้าพเจ้า เลือกบูรณาการทักษะชีวิตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เข้ากับหลายรายวิชาเช่น รายวิชาการงานอาชีพ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมโครงงานคุณธรรม กิจกรรมหน้าเสาธงเป็นต้น โดยในแต่ละรายวิชาหรือกิจกรรม มีการบูรณาการให้เกิดความเหมาะสม มีตัวชี้วัดที่มีความสอดคล้องกับองค์ประกอบทักษะชีวิตในแต่ละระดับชั้น เช่น
อ่ะ
การบูรณาการทักษะชีวิต
คำถามแรกนะคะ คุณครูขาน้องข้าวหอมว่า
เข้ากับรายวิชาการงานอาชีพ
เมื่อกี้ที่น้องข้าวหอมสามารถแต่งกายได้ด้วยตนเองเนี่ย
โดยมีการบูรณาการ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะชีวิต สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นการลดภาระการดูแลของผู้ปกครอง
โอ้ดีใจกายจะได้ดีเขาเรียกว่า
ในทักษะชีวิตง่ายๆ
ในความดีใจที่ตัวเองแต่งกายได้เขาเรียกว่าความภาค
เช่น การอาบน้ำ การแต่งตัว
ใจเอาพูดมาดีกว่า
การจัดเก็บเสื้อผ้าได้ด้วยตนเอง
รู้สึกภูมิใจค่ะ
การตัดสินใจ
ต่อไปคุณตาไม่ต้องแต่งให้หนูก็ได้ใช่ไหมลูก
ให้นักเรียนรู้จักเลือกชุดได้ด้วยตนเอง
ค่ะเยี่ยมมากเอาต่อไปน้องสปาย
ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเอง
อ่ะ เมื่อสปายได้รับคำสั่งจากคุณครูว่า
รู้จักจุดเด่นจุดด้อยของตนเอง รู้จักการตัดสินใจเลือก
ทุกคนคะเตรียมชุด
และแก้ปัญหาให้กับตนเองได้อย่างสร้างสรรค์
เตรียมชุดมาแต่งกายให้เพื่อนข้าวหอม ตอนที่คุณครูสั่ง
สามารถจัดการกับอารมณ์ความเครียดที่เกิดขึ้นกับตนเองได้
ดีใจเหรอ
รวมทั้งสามารถทำงานกลุ่มร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
ดีใจ ดีใจเพราะอะไร
วัตถุประสงค์ของการบูรณาการทักษะชีวิต 1. เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สามารถทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเองได้ 2. เพื่อให้นักเรียนรู้จักการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง และการทำกิจกรรมกลุ่ม 3. เพื่อให้นักเรียนรู้จักการจัดการกับอารมณ์และความเครียด เมื่อเจอสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิต 4. เพื่อให้นักเรียนรู้จักการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ในการทำกิจกรรมกลุ่ม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 5. เพื่อให้นักเรียนนำทักษะชีวิตในทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง จากการจัดกระบวนการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาและทำความเข้าใจองค์ประกอบของทักษะชีวิต ซึ่งมี 4 องค์ประกอบคือ 1.1 การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น 1.2 การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ 1.3 การจัดการกับอารมณ์และความเครียด 1.4 การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น 2. การเลือกและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่จะบูรณาการทักษะชีวิตให้มีความเหมาะสม มีตัวชี้วัดสอดคล้องกับองค์ประกอบของทักษะชีวิตในแต่ละระดับชั้น 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้ โดยเมื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่วางไว้ จนเสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว จะมีการสนทนาตั้งคำถาม ด้วยเทคนิคคำถาม RCA เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้เกิดกับนักเรียน โดยเป็นคำถามที่มีตัวชี้วัด สอดคล้องกับองค์ประกอบทักษะชีวิตระดับชั้นป.1 4. การประเมินผล การบันทึกผลการสอน เป็นการประเมินผลการจัดการเรียนรู้
ต้องถามความจริงจากข้าวหอมก่อนว่า
ตามแผนที่วางไว้
ทุกวันนี้เนี่ยทุกเช้าเนี่ย
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการเรียนรู้
ข้าวหอมได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองอะไรบ้างที่บ้าน
ว่านักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนดได้หรือไม่
อาบน้ำทำอะไรอีก
รวมทั้งการประเมินทักษะชีวิตของนักเรียน
ใส่เสื้อผ้าแล้วทำ
ในกิจกรรมการเรียนการสอนตามที่ครูกำหนด
ล้างหน้าแปรงฟันแบบนี้
และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้
กินข้าวป้อนกินด้วยตัวเองตอนนี้ตายังป้อนอยู่ไหมคะ
รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้
ไม่ต้องป้อนเก่งมากล้างจานป้อน
ในด้านการทำกิจกรรมกลุ่ม หรือด้านการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล นักเรียนสามารถร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มจนได้รับความสำเร็จ ความขัดแย้งมีน้อยลง และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รู้จักการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ที่จะส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น 2. ด้านครู ครูมีพัฒนาการที่ดีในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสามารถบูรณาการทักษะชีวิต เข้ากับรายวิชาต่างๆ จนทำให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ ในการใช้คำถาม RCA เพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต อีกทั้งสามารถบูรณาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมโครงงานคุณธรรมต่างๆ การจัดกิจกรรมหน้าเสาธง และการจัดค่ายวิชาการเป็นต้น และที่สำคัญ ครูมีความเข้าใจในองค์ประกอบ4ด้านในทักษะชีวิต และสามารถนำมาพัฒนาทักษะชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นได้ ผลที่ได้รับ 1. ด้านผู้เรียน จากการบูรณาการทักษะชีวิตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 9 คน ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หนูทำได้ ผลปรากฏคะแนนดังนี้ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์จำนวนดีมาก 8 คน คิดเป็นร้อยละ 82.78 อยู่ในระดับต้องปรับปรุง 1 คน คิดเป็นร้อยละ 27.78 ซึ่งนักเรียนที่อยู่ในระดับต้องปรับปรุง เป็นเด็กพิเศษซนสมาธิสั้น และได้รับการยืนยันทางการแพทย์ว่า นักเรียนมีภาวะสมาธิสั้นที่เรียกว่า ADHD